คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์ไทยฉลองครบรอบ 30 ปีเรื่องมหัศจรรย์แห่งรักครับ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ เมื่อวัน พุธที่ผ่านมาวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2548 พี่โอได้รับเชิญจาก Movie Copyright Thailand ให้ไปชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนในรอบ 2 ทุ่ม เรื่องมหัศจรรย์แห่งรักนะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยฉลองครบรอบ 30 ปี เรื่องนี้ในสมัยนั้นเนี่ยได้รางวัลตุ๊กตาทองถึง 6 รางวัล รางวัลอะไรบ้างนี่พี่โอก็จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แจกแจง ตอนนั้นพี่โอยังเด็กนะครับ ก็ไม่ได้ดูเพราะว่าเรายังเป็นเด็กยังไม่มีวุฒิภาวะเรื่องทางเพศเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยไม่ได้สนใจหนังรักโรแมนติก แล้วเพิ่งจะมาดูเรื่องนี้ในวันพุธที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็มีความสุขมากขอบคุณทางฉายแสงแอดเวนเจอร์และเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุให้พี่โอไม่ไปได้ไปดูรอบสื่อเมแกนที่พารากอนนะครับ แต่พี่โอก็ทำคลิปเมแกนไปเรียบร้อยแล้ว ดูรอบปกติไปแล้ว แต่เรื่องนี้ทำทีหลังนะครับ เพราะว่าเราติดภารกิจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่โอมี footage งานในรอบสื่อมวลชนมาลงในช่องนี้แล้วมากมาย เพราะว่าในรอบสื่อมวลชนเนี่ยดารามากันครบเลย <laughs> พี่ตัวไม่ได้มาครับ พี่ตัวกับพี่อ้อมไม่ได้มา แล้วก็หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหม่อมน้อย ซึ่งเป็นเจ้าของภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นทั้งผู้กำกับและคนเขียนบท ไม่ได้มาร่วมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าท่านเสียชีวิตไปหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง สุดท้ายเรื่องมายาพิศวงออกฉาย เรื่องมายาพิศวงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจาก Six Characters ของเมืองนอกนะครับ บทละครเวทียอดนิยม แล้วพี่โอก็ชอบมากถึงขั้นให้คะแนน 10 เต็ม และดูเหมือนจะเป็นหนังไทยในดวงใจอันดับหนึ่งของพี่โอประจำปีนั้นเลยทีเดียวนะครับ แสดงว่าพี่โอชื่นชอบการกำกับของหม่อมน้อยมาก แล้วพอได้มาชมเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก่อนแล้วก็ย้อนกลับไปดูผลงานเก่า เมื่อ 30 ปีที่แล้วหม่อมน้อยทำผลงานรักโรแมนติกได้ละเมียดละไมมาก ไม่ใช่เพียงแค่ดราม่าเท่านั้น คือมายาพิศวงเนี่ยดราม่าอุโมงค์ผาเมืองมาริโอเราก็รู้ว่าดราม่าจันดาราดราม่าสุดๆนะครับ ก็แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยคือดราม่าหนักหัวมาก แต่เรื่องนี้บรรยากาศเบาๆสบายๆ และในวันที่มีรอบสื่อมวลชนเนี่ยพี่ๆทั้งหลายยกเว้นพี่ตัวนะครับ พี่หนุ่มสันติสุขพรหมศิริ พี่สินใจ หงไทยตอนนั้นสินใจหงไทยตอนนี้เป็น ในบัตรเชิญก็เรียกสินใจเปล่งพาณิชย์ปัจจุบันเป็นสินใจเปล่งพาณิชย์นะครับ ก็มาพี่แอนอังคณาทิมดีก็มาพี่วิลลี่ไม่ได้มานะครับ ไม่ได้มารอบสื่อ พี่นุสบาวานิชอังกูลในสมัยนั้นปัจจุบันเป็นนุสบาปุณกัน ก็มา แล้วก็ยังมีพี่โจมนธนีตันติสุข มีพี่หงุ่ยวราพันธ์ วราพันธ์หงุ่ยตระกูล ชื่อเล่นพี่โอจำ ขออภัยนะครับ ถ้าจำไม่สะดวก ก็ มากัน 7 ท่านรวมทั้งพี่เล็กไอศูนย์ด้วยเป็นตัวร้ายของเรื่อง เรื่องนี้มีตัวร้ายด้วยนะแต่ดูแล้วไม่จำเป็นต้องมีตัวร้ายก็ได้นะครับไม่ร้ายนี่ ดูจนจบแล้วไม่ได้ร้ายเท่าไหร่นะครับเหมือนจะเป็นตัวร้ายไม่ร้ายทั้งเรื่องไม่มีใครร้ายเลยคือเป็นหนังที่ดูเพลินดูเบาดูสบายกองถ่ายก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องสนุกสนานเมื่อ30ปีที่แล้วเขาไปถ่ายที่อำเภอแม่ริมเชียงใหม่บนดอยนะครับแล้วก็ถ่ายริมปิงด้วย ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ควรจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเขาบอกว่าตอนที่หม่อมน้อยไปถ่ายอันนี้พี่ๆดาราทั้งหลายเล่าให้ฟังในงานสัมภาษณ์ซึ่งพี่โอจะทยอยลงบทสัมภาษณ์เป็นคลิปสั้นคลิป short ใน YouTube และ TikTok รวมทั้งในเพจ Facebook ด้วยนะครับก็ เล่าให้ฟังว่าในเวลาที่ถ่ายทำ30 ปีที่แล้วนะตอนนั้นพี่ตัวกำลังเริ่มคบกับพี่เปิ้ลหัทยาเกษสังอยู่เลยแล้วก็เกิดเหตุน้ำท่วมแผ่นดินไหวในกองถ่ายที่เชียงใหม่แล้วพี่ตัวดาราทั้งหมดก็ติดอยู่บนดอยนะครับพี่ตัวก็โทรศัพท์บอกพี่เปิ้ลหัทยาซึ่งตอนนั้นเป็นนักจัดรายการวิทยุบอกว่ามีเหตุนี้เกิดขึ้น <laughs> ตอนนั้นกองถ่ายก็เลยโป๊ะถูกเปิดเผยว่ามีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เชียงใหม่ทั้งที่หม่อมน้อยตั้งใจจะปิดเป็นความลับปรากฏว่าดังเลยนะครับได้กระแสได้ไวรัลแล้วก็อาจจะเป็นเหตุให้เรื่องนี้ดังพอสมควรทำรายได้พอสมควรในสมัยนั้นแล้วก็มีคนดูเยอะจนถึงขั้น แล้วคนก็ชอบกรรมการก็น่าจะชอบก็เลยได้รางวัล6ตุ๊กตาทองอย่างที่ว่าแต่ปัจจุบันนี้เอากลับมาฉายใหม่ฉลองครบรอบ30ปีนะครับเป็นฉบับ 4K 4K คือภาพคมชัดละเอียดมากไม่มีคือสมัยก่อนนะถ้าเราดูหนังเมื่อประมาณสัก20ปีที่แล้วไม่ต้องถึง30ปีที่แล้วก็ได้ดูในโรงที่มันเก่าไปสักหน่อยเนี่ยพอหนังฉายไปเดือน2เดือนแล้วเราจะเห็นฝนตกแบบว่าเด็กปัจจุบันไม่รู้จักฝนตกแล้วนะเพราะว่าปัจจุบันไม่ได้ดูแบบฟิล์มแล้วดูแบบดิจิตอลนะครับก็จะมีเส้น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 คือเป็นรอยถลอกของฟิล์มนะครับแล้วเราก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดรำคาญใจเสมอถ้าเราไปดูไม่ใช่รอบแรกสุดดูรอบหลังๆรอบประมาณผ่านไปแล้วสัปดาห์นึงหรือว่า 3-4 วันก็แล้วแต่มันก็จะเริ่มมีฝนแล้วพี่ๆดาราทั้งหลายยังพูดเลยตรงนี้เป็นพี่โอทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆดาราทั้งหลายยังพูดว่าภาพที่มาปรากฏในวันนี้ที่ในจอภาพยนตร์ที่ฉายอยู่ณปัจจุบันนี้ฉลองครบรอบ30ปีเป็นแบบ 4K เนี่ยภาพชัดกว่าสมัยก่อนอีกแล้วก็ทั้งภาพทั้งเสียงคมชัดมากเพราะว่าเสียงปัจจุบันเป็นสเตอริโอ surround แล้วนะครับเราจะเห็นสมมตินักแสดงอยู่ตรงนี้นักแสดงสองคนพูดตรงนี้เราก็จะได้ยินเสียงจากทางนี้ทางนี้มีเสียงจากทางหลังแต่ว่าอาจจะยังปรับปรุงได้ไม่ครบถ้วนนะครับแต่แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังสู้ปัจจุบันไม่ได้อยู่ดีก็อยากจะให้คุณผู้ชมไปชมภาพยนตร์ รักโรแมนติก ของเมื่อ30ปีที่แล้วเรียกว่าแค่ดูดารามาประชันกันนะคือแค่การแสดงของพี่ตัวพี่นกพี่หนุ่ม3คนนี้ก็สุดยอดมากๆแล้วนะครับคือดาราระดับซุปเปอร์สตาร์ สร้างผลงานมานานกว่า 30 ปีเนี่ยมาประชันบทบาทกันในเฟรมเดียวกันเนี่ย มันพลังมันจัดจ้านขนาดไหนคือเรียกว่าต่อให้หนังไม่ต้องมีอะไรเลยแค่มีดารา3คนมาโชว์หน้าในเฟรมเดียวกันพี่โอว่าก็คุ้มค่ากับการไปชมของคนรุ่นนั้นแล้วนะครับก็นอกจากนี้เรายังได้เห็นความหล่อของพี่ วิลลี่แม็กอินทอชความสวยของพี่นุสบา ความน่ารักของพี่แอนอังคณาพี่แอนนี่รู้สึกว่าจะเป็นนักร้อง ใช่ไหม <laughs> คุ้นๆสมัยก่อนนะพี่โอไม่ได้ท่องจำชื่อนักร้องแต่รู้สึกคุ้นๆว่าพี่แอนก็เป็นนักร้องด้วยนะครับแล้วก็มีพี่โจเป็นนักจัดรายการวิทยุมี ท่านที่ล่วงลับไปแล้วนอกเหนือจากหม่อมน้อยกับพี่ตัวก็มีพี่อ้อมอีกคนหนึ่งนะครับก็ปัจจุบันนี้ฉายอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขารัชโยธินสาขางามวงวานสาขา รังสิตนะครับ งามวงวานนี่เป็นเอสพลานาดแล้วก็มีเฮาส์สามย่านมีโคลิเซียมที่ไม่ใช่เครือเมเจอร์อีก2โรงอีก2สาขานะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ในโรงภาพยนตร์ปัจจุบันจนถึงตอนไหนเพราะตอนนี้รายได้ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้รับการโปรโมทที่ค่อนข้างมากเท่าไหร่นะครับทำรายได้สัปดาห์นี้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วันเดียวสิไปแค่ 30,000 เองแต่ไม่รู้ว่าเป็นรายได้รอบพิเศษหรือเปล่าเพราะว่ารายได้รอบพิเศษเนี่ยที่พี่โอไปดูมาเนี่ยราคาบัตร260ใช้ M+ ไม่ได้แล้วก็มีคนดูอยู่เกือบเต็มนะครับอาจจะนับรายได้ตรงนี้เป็นหลักด้วยก็ได้แต่ หลังจากนั้นแล้วพี่โอก็ไม่รู้ว่ามีคนดูมากน้อยขนาดไหนแต่พี่โอยังมีสิทธิ์ใช้ M+ อยู่พี่โอก็ว่าจะไปดูอีกรอบหนึ่งไปดูความสวยงาม ของเชียงใหม่ซึ่งน่าเสียดายพี่โอว่าเรื่องนี้ เน้นถ่ายดารา close up ดาราหรือว่าในสถานที่มากไปหน่อยคือถ้าเป็นในสถานที่เยอะขนาดนี้ close up เยอะขนาดนี้ไม่ต้องดันด้นไปถึงเชียงใหม่ให้น้ำท่วมเปลืองงบประมาณก็ได้นะครับเพราะหรืออาจจะเป็นเพราะน้ำท่วม อาจจะเป็นเพราะภัยธรรมชาติน้ำท่วมแผ่นดินไหวเราจึงเห็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติในเรื่องนี้น้อยเกินไปนิดนึงนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติเราอาจจะได้เห็นวิวของเชียงใหม่ เห็นดอยเห็นริมปิงสวยๆเยอะกว่านี้แต่นี้อาจเป็นเพราะเหตุนั้นก็เลยเน้นการถ่ายภายในเน้นการถ่ายหน้าดารานะครับก็เลยทำให้พี่โอผู้เสียดายวิวแล้วก็รู้สึกว่าบทของเรื่องนี้มันยังไม่ครบถ้วนดีเท่าไหร่ยังขาดคืออย่างบทของพี่เล็กไอศูนย์ ที่เกิดเหตุการณ์หลังจากลงจากดอยแล้วเนี่ย ก็หายไปดื้อๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องเกิดเหตุการณ์นั้นก็ได้ไงแล้วคนที่ไปด้วยน้องจิมอะไรเนี่ยกลับมาก็ เหตุการณ์มันร้ายแรงถึงขนาดที่ควรจะต้องกลับมาอย่างลนลาน ตื่นตระหนก กลับมาอย่างสบายๆยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้คนรักพี่เล็กไอศูนย์ดูหนังสือพิมพ์นี่เธอดูเหตุการณ์นี้สิเกิดอุบัติเหตุกับพี่เล็กไอศูนย์นะ มันเป็นคนเย็นชามากเลยไปเจอเหตุร้ายด้วยกันแล้วตัวเองรอดมาแล้วก็กลับมายิ้มแย้มบอกส่งหนังสือพิมพ์ให้ดูนะครับแต่สมัยก่อนเขาไม่มีข้อมูลข่าวสารยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะแต่พี่ตัวมีสมาร์ทโฟนแล้วนะตอนไปตีกอล์ฟนะครับก็เป็นเรื่องราวระหว่างคนโน้นรักคนนี้คนนี้เป็นชู้กับคนนั้นคนนั้น เป็นแฟนเก่าคนนี้ไม่กล้าบอกรักแล้วก็คนนี้มีครอบครัวแล้วแต่ก็ยังมีใจให้คนอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องรักมหัศจรรย์แห่งรักรักทุกรูปแบบรักแบบ puppy love ก็มีรักแบบเป็น น้อยเขาก็มีรักแบบ สามเศร้าก็มีหลายประเภทรักแบบ ห่วงชื่อเสียงของตัวเองก็มีรักคนอื่นโดยที่ไม่คิดถึงตัวเองก็ มีความรักหลายรูปแบบในเรื่องนี้เหมาะกับคนที่กำลังมีความรักซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพี่โอยังไม่มีความรักพี่โอก็เลยไม่ได้ดูเรื่องนี้ในเวลานั้นนะครับแต่ส่วนตอนนี้พี่โอก็เสื่อมถอยหมดแล้วเพราะฉะนั้นพี่โอก็ไม่ได้อินอะไรมากนักพี่โอให้เรื่องนี้ไป7 เต็ม 10ครับก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนท้ายคลิป ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยเดี๋ยวก่อนท้ายคลิปนี้พี่โอขออนุญาต พี่โอไปร่วมงาน YouTube Beauty Accelerator มานะครับงาน YouTube Shopping Thailand แล้วก็ได้ของที่ระลึกมาเต็มไปหมดเลยพี่โอขอเสนอครับนี่คือ CeraVe เป็นSmoothing Cleanser เดี๋ยวพี่โอจะทำคลิปต่างๆแยกต่างหากเนี่ยมีของเยอะไปหมดเลยนี่อันนี้ดีกว่านี่ดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าอันนี้ก็ดีนี่ก็ดีนะครับนี่ พนักงานเขาทดลองให้ชมไปที่ร้าน Pref Cafe and Bar เซนต์หลุยส์สาทร เป็นเขาบอกเนื้อละเอียดเนื้อหิมะมากพี่โอลองทาแล้วนุ่มมากทาเช้าทาเย็นทาก่อนออกจากบ้านทาหลังอาบน้ำได้เลยนะครับนุ่มก็เหมาะกับทุกสถานการณ์ยิ่งในห้องแอร์หนาวๆนะยิ่งดีเลยแล้วก็ในเวลาที่อากาศชื้นแฉะใช้ได้ตลอดนะครับวาสลินครีมเนื้อหิมะครับก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยคลิปนี้ ต่อไปนี้พี่โอจะมีการขายของด้วยต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าพี่โออยากเพิ่มรายได้ถ้าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนก็ซื้อของที่พี่โอนำมาเสนอด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ ปิดท้าย ไอ้นี่ไปไหนละ นี่ไงตั๋วบัตรชมภาพยนตร์ขอบคุณฉายแสงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณ Movie Copyright แล้วก็ Major Cineplex ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ